สวัสดีครับ คันนี้เป็น CRV นะครับ ตัว 2.0 EL 4 wheel นะครับ ปี 2010 รถเจ้าของเดียวนะครับ บอดี้เดิม สีเดิม สีเดิมโรงงานนะครับ อันนี้สีรอบนอกนะครับ สีรอบนอกอยู่ประมาณ 95% นะครับ คันนี้ ยางเป็นโยโกฮาม่านะครับ ปี 21 ดอกยางยังนิ่มอยู่ครับ ลูกค้าเดิมเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ มีใบเข้าศูนย์หมดนะครับ ดูแลดี ดูแลถึงครับ นี่ครับ พวกขอบยางขอบอะไรนี่ครับ จอดอยู่ในร่ม นี่ครับ รายละเอียด นะครับ หลังคา สดๆเลยครับ ไม่มีด่าง ไม่มีริ้วนะครับ เพราะว่าคันนี้จอดในร่ม โอเค อันนี้รอบนอกนะครับ ช่วงล่างใหม่มาก ช่วงล่าง ภายในนะครับ พวงมาลัยเดิมนะครับ มีรอยนิดหน่อย นะครับแต่หนังดีเลยครับ หนังดีอยู่เลย ผมไม่มีสึกไม่มีลอกนะครับ ผมไม่มีสึกไม่มีลอกนะครับ ตัวหนังสือชัด ผมทำรถคลีนมากนะครับ ใสหมด ไม่มีฝุ่นเลยนะครับ คอนโซลไม่มีแตก นะครับ ตัววิทยุยังมีสกอตเทปอยู่เลย นะครับ จากโรงงานเดิมๆ ครับหัวเกียร์ หนังเกียร์นะครับ นี่เป็นใบเข้าศูนย์เช็คระยะ ของลูกค้าครับ เก็บไว้หมดเลย โอเค เบาะหนังดำนะครับ ผ้าหลังคา เบาะหลังนี้ไม่มีคนนั่งเลยนะครับ ใหม่คลีน นะครับ ท้ายเดิมโรงงานหมดเลยนะครับน็อตนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับ คลีนสะอาดหมดครับ ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ฝาไม่แกะนะครับ บอดี้สวย นะครับ นี่ครับรอยองรอยอาร์ตทุกอย่างชัดเจนหมดนะครับน็อตไม่มีถอด นะครับ ห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ คันนี้รถพร้อมใช้งานเลยครับ นะฮะ อันนี้เครื่องสตาร์ทแล้วนะครับ เดินเรียบนะครับไม่มีสั่น โอเคครับ